สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดับล่างของแมงป่องดำนะคะ ดับหักคอล่างของเอราวัณ ดับบนเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ดับผีเสื้อเทวดาให้โชค โกสัมพี ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของเลขแม่นบนแม่นล่างนะคะ นกตาทิพย์ ย่าโมออกศึก โค้งสุดท้าย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของดับผีเสื้อเทวดาให้โชค อันนี้จะเป็นดับสิบล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสามมา สลากออกศูนย์สอง หลักสิบออกเป็นเลขศูนย์ก็ถือว่าผ่านส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบล่างของผีเสื้อเทวดาให้โชค ให้เลขเจ็ด ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของเขานะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับล่างทุกหลักให้เลขเก้ามา สลากออกศูนย์สองก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็หลุดไปประมาณสามงวดด้วยกันเนาะ ที่เหลือก็ผ่านนะคะ ก็ยังถือว่าผ่านมากกว่าหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของผีเสื้อเทวดาให้โชคให้เลขเก้า ส่วนตัวเจาะของเขายังไม่มานะคะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะอัปโหลดให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะต่อมาค่ะ จะเป็นดับหักคอล่างนะคะ ของอาจารย์เอราวัณ แนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับล่างตัวชนได้เลขหกมา สลากออกศูนย์สอง อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักนะคะ ตัวชนของเอราวัณได้เลขห้า สถิติย้อนหลังก็ถือว่าผ่านทุกงวดเลยนะคะ แต่บางงวดถ้าไม่ชนก็ถือว่าไม่ดับเนาะ แอดก็ขอบคุณของเอราวัณด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับของแมงป่องดำนะคะ ดับล่างทุกหลัก แนวทางงวดที่แล้วให้เลขสี่มา สลากออกศูนย์สองก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแมงป่องดำค่ะ ให้เลขสอง แอดก็ขอบคุณของแมงป่องดำด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี กันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ให้เลขเก้ามา อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกหนึ่งเก้าหก สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปสองงวดนะคะ แต่ก็ผ่านไปหกงวดติดเนาะ ก็ยังถือว่าผ่านมากกว่าหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของเจ้าสัวพันล้าน วี ไอ พี ให้เลขสอง ส่วนดับล่างยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะอัปโหลดให้ทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับสิบหน่วยบนของอาจารย์โกสัมพี แนวทางงวดที่แล้วให้เลขแปดมา สลากออกเก้าหกนะคะ ก็ถือว่าผ่าน สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปประมาณสองงวดที่เหลือก็ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักค่ะของเขาให้เลขศูนย์ ประทานโทษนะคะ อ่า ดับสิบหน่วยบนค่ะ ต่อมาดับสิบหน่วยล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมา อันนี้ก็ถือว่าผ่านสลากออกศูนย์สอง สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปประมาณสี่งวดที่เหลือก็ผ่านมากกว่าหลุดค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยล่างของโกสัมพีให้เลขสอง แอดก็ขอบคุณของอาจารย์โกสัมพีด้วยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางเลขเด็ดกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของนกตาทิพย์นะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปนะคะ สำหรับเลขเด่นคือเลขเก้า แต่ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลเลขบนของเขาให้เลขสองเลขเด่น ตัวเจาะก็จะมีสอง สอง สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด แอดก็ขอบคุณของนกตาทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของเลขแม่นบนแม่นล่าง อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขแม่นบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขหก เจาะเลขสองตัวจะมีหกศูนย์ หกสอง หกห้า ชุดสามตัวก็จะมีแปดหกห้า หนึ่งหกศูนย์ เก้าหกสอง ส่วนแม่นล่างของเขาแนวทางงวดนี้เลขเด่นให้เลขห้า ตัวเจาะจะมีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ แล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ แอดก็ขอบคุณของเลขแม่นบนแม่นล่างด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของย่าโมออกศึกกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นล่างของเขาให้เลขสาม เลขเจ็ด เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นสิบหน่วยบนของ A-Thad อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ถือว่าเข้าไปอยู่นะคะ สิบหน่วยบนเข้าสองตัวเลย สำหรับเลขเก้าหก ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบหน่วยบนของ A-Thad ค่ะ ให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขเก้า ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของ A-Thad ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของโค้งสุดท้าย อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปนะคะ จริงๆให้เลขล่างมาแต่ไปออกเลขบนเนาะสำหรับ เก้าหกหกเก้า ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลเลขบนกันก่อน เลขเด่นของเขาให้เลขหก เลขรองให้เลขสอง เจาะเลขสองตัวจะมี สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองแปด หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด ชุดสามตัวก็จะให้ สี่สองห้า เจ็ดสองแปด หนึ่งหกห้า สามหกแปด ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นให้เลขหนึ่ง เลขรองให้เลขสาม ตัวเจาะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้า ระวังเลขเบิ้ลก็คือ สองสอง หกหก หนึ่งหนึ่ง สามสาม นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ